ถ้าคุณเป็นฝ่ายนิ่งเฉยบ้าง เขาคนนั้นเขาจะรู้สึกอย่างไร คลิปนี้เป็น Random นะ ขอดูบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ หากตรงไปฟังกันต่อนะ หากไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เอ่อบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่นะคะ มีความนิ่งนะคะ ต่างฝ่ายต่างนิ่งนะคะ แล้วก็มีความต่าง หรือว่าความห่างในเรื่องของระยะทาง เรื่องของเวลา เรื่องของ time zone นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง ไหนขอดูหน่อย มีไพ่สิบเหรียญด้วยนะ สิบเหรียญออกมาบอกอะไรอ่ะ สิบเหรียญ อ่า โอเค จากไพ่นะคะ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่า คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third party อะค่ะ เขาอาจจะมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็คุณไปเป็นบุคคลที่สามของเขานะคะ ในทางกลับกันเนี่ย อาจจะหมายถึงตัวคุณเองก็ได้ที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว แล้วคุณมีบุคคลที่สามเข้ามานะคะ เป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน มันก็เลยทำให้ในความสัมพันธ์นี้มัน มันทำอะไรได้ไม่สุด มันจะ take action ก็ทำได้ไม่เต็มที่ จะพัฒนาความสัมพันธ์ก็ ก็ไม่เต็มที่อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ โอเค ถ้า energy ตรงนะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ตรงเนี่ยไปฟังกันต่อนะ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นฝ่ายนิ่งเฉยบ้างเนี่ย เขาคนนั้นเขาจะรู้สึกอย่างไรคะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายนิ่งเฉยบ้าง เขาจะรู้สึกอย่างไร เออ จริงๆเขาเองก็จะนิ่งนะ ถ้าคุณนิ่งเขาก็นิ่งอะค่ะ ยิ่งทั้งคู่เนี่ยมีความนิ่งอยู่แล้วอะในความสัมพันธ์อะ คือเขาเองก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเองก็ต้องรอดูท่าทีหรือว่ารอดู reaction จากคุณก่อนนะคะ ว่าคุณจะมี react ยังไง คุณจะทำอะไร คุณจะมีการ take action อะไรไหม ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขา เปิดทางให้เขามาก มากขึ้น คืออย่างนี้ คือไม่ใช่แค่คุณเปิดโอกาสให้เขา คือถ้าเป็นในกรณีของคุณไปเป็นมือที่สามของเขาเนี่ย ถ้าเขามีช่องว่าง เขาก็จะ take action เยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่คุณมีบุคคลอื่นๆ คุณมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วคุณไปเปิดโอกาสให้เขาเนี่ย เขาก็จะดู react ของคุณก่อน เขาก็จะดูก่อนว่าคุณเนี่ย เออ มี react ยังไงกับเขา ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขาเยอะ เขาก็จะเข้าหาเยอะ ถ้าคุณไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาเท่าไหร่ เขาก็จะแบบ เออ เรียบๆเคียงๆอ่ะ คือดูก่อน แล้วก็ค่อย take action ดูก่อน แล้วยังไงต่อ คือต้องดูสถานการณ์แบบเป็น step by step ไปเลยนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา แล้วยังไงอีกคะ แล้วยังไงอีก เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ จริงๆเขาไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้ เขาอยากเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมันไม่ค่อยชัดเจน แล้วก็มันก็มีมันมีความรู้สึกที่มีการพยายามควบคุมจากคนอื่นๆ คืออย่างนี้ คือมันเหมือนกับว่าเป็นการเฝ้าดูจับตาดูจับตา จับผิดอยู่ตลอดนะคะ ถ้าในกรณีของเขาที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเขามีคนของเขาที่กำลังพยายามจับผิดอยู่ ในทางกลับกันเนี่ยคุณมีเจ้าของอยู่เนี่ยเขาเองก็รู้สึกอึดอัดอะค่ะ เขาเองก็ไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าคนของคุณก็อาจจะ กำลังจ้องหรือว่ากำลังจับตาดูในความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาเองไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้เลย เขาอยากเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ด้วยซ้ำเห็นไหมคะอืมเขาไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้ แต่ว่าในตอนนี้ที่ยังอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ยมันเป็นเพราะว่าความเป็นห่วงเป็นใยความผูกพันหรือว่าการที่ทั้งสองฝ่ายยังคงมี passion ถึงกันอยู่ แต่ว่า มันมันไม่ได้จีรังยั่งยืนเนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยถ้าเขาไปเจอคนใหม่ๆ หรือว่าคุณไปเจอคนใหม่ๆเนี่ยความสัมพันธ์มันก็อาจจะเฟดตัวกันออกไป มันอาจจะเหลือเพียงแบบความทรงจำเหลือเพียงกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน มันก็อาจจะเหลือแค่นั้นนะคะ